สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละ1ครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี 2568 ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย Day อ่ะดูรับ day เนี่ยแถวเนี้ย ผมมองแถวเนี้ย รับ day เริ่มต้นกันตั้งแต่เท่าไหร่ 2,680 2,600 นั่นคือรับ day แต่มันจะอยู่ระยะตรงไหนอ่ะประเด็นคือมันจะอยู่ตรงไหนจะจอดตรงไหน ตอบได้ไหม ไม่ได้แล้วสัญญาณที่ใช้มองคืออะไรถ้าลงมานะสมมุติถ้ามันลงมาสิ่งที่ท่านจะเห็นก็คือ4ชั่วโมงจะหัวทิ่ม ถ้า4ชั่วโมงหัวทิ่มทิ่มทิ่มลงมาเรื่อยๆใช้4ชั่วโมงนี่แหละเป็นตัวดู ถ้ามันมาลงมาลงมาลงมาแล้วถ้า4ชั่วโมงกลับตัวขึ้นนั่นแหละครับคือจุดที่4ชั่วโมงกลับมา โอเคไหม นั่นจะเป็นสัญญาณการกลับเข้าซื้อ ของคนเล่นเดย์ แบบนี้จะดีกว่า แบบนี้จะดีกว่า ก็ทำได้ใครจะเลือกวิธีนี้ก็ได้ เห็นไหมแต่รอนิดนึง รอนิดนึง เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงรับ day เลยรับแรก day ก็ยังไม่ถึงเลย 2,680 ยังไม่ถึงเลยนะ ยังมาไม่ถึง เพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครรักจะ buy สมมุติขา buy รักเหลือเกินอยากจะ buy ตรงเนี้ยมันคือรับ ของ4ชั่วโมง ทำไมผมต้องแยกว่าอะไรคือ4ชั่วโมงอะไรคือ1ชั่วโมงเพราะ TPSL มันไม่เท่ากัน จุดตัดขาดทุนจุดตั้งเป้าหมาย TP จุดที่จะขายทำกำไรไม่เท่ากัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นแยกออกมาเวลาพลาดก็พลาดให้น้อย เดี๋ยวมันพลาดสมมติไม้4ชั่วโมงถ้าไม้4ชั่วโมงคุณพลาดคุณลงมาเนี่ยถ้ามันมาถึงอ่ะ คุณก็มารับของเดย์ก็ได้แต่ มันควรจะตอบตัวเองคือผมอ่ะเป็นคนที่ ผมเล่นได้ทุก time frame นะ ผมแยกตัวเองออกแยกออเดอร์ออก แยกพอร์ตออกแต่ละ time frame ผมมีตั้งแต่5 นาทีช่วงนี้ผมก็เล่น5 นาทีด้วย เพราะอะไรเพราะว่า day มันเล่นไม่ได้ week เล่นไม่ได้เดือนเล่นไม่ได้ ถูกไหม4 ชั่วโมงยังไม่ค่อยจะได้เล่นเลยเพราะนั้นภาพใหญ่ๆมันเล่นไม่ได้ผมก็ลงมาถึง5 นาที15 1 ชั่วโมง ผมสามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองได้ในการแยก stop loss TP ของแต่ละ time frame แต่คนที่เพิ่งหัด หาหลักให้ตัวเองก่อนสักอันหนึ่งถ้างั้นมันจะมั่ว ถ้างั้นมันจะมั่ว บางจังหวะอย่างที่ผมบอกตอนเนี้ย1 ชั่วโมงเนี่ย1 ชั่วโมงมันลงแต่4 ชั่วโมงมันขึ้น บางคนเอาตีกันไม่รู้จะเอายังไงแทนที่ถึงจังหวะที่จะเล่นชั่วโมงยกขึ้นมาควรจะ short แต่ก็ไปติดใจมันก็ไปติดว่า4 ชั่วโมงมันยังขึ้นอยู่เราก็แหมทีนี้มั่วซั่วละ โอเคไหมเพราะนั้น ถ้าเป็นมือใหม่ก็อย่าเพิ่งเล่นหลาย time frame เอาสักอันหนึ่งเอาที่ชอบ นะคนทำงานประจำก็มองภาพใหญ่ๆหน่อยสัก4 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลานั่งเฝ้ามีธุรกิจตัวเองสามารถนั่งสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆระหว่างวันดูได้ก็1 ชั่วโมงก็เล่นได้15ก็เล่นได้ แต่15จังหวะของผมเนี่ยวันหนึ่งผมก็ได้เล่นวันละไม้2 ไม้เต็มที่ นะถ้ามีเวลาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบสายนั่งเฝ้า5 นาที นั่งดูอยู่เฝ้าเล่นได้ก็5 นาทีก็เล่นได้5 นาทีวันหนึ่งก็3 ไม้4 ไม้แล้วแต่จังหวะ บางวันได้2 ไม้ ผิด1 ไม้บางวันได้3 ไม้บางวันเสีย2 ไม้ แล้วแต่ มันก็มีสถิติของมันอยู่ดีแหละ นะเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องแยกให้ดีชอบอันไหนก็เล่นอันนั้นแล้วกันเลือกดูนะครับเลือกเอา นะเพราะนั้นตรงเนี้ยมันรับ4 ชั่วโมงก็จริงใครที่เล่น4 ชั่วโมงแถวนี้ก็พิจารณาได้ ใครเล่น day รอก่อน day ถ้าลงไม่ถึงก็ไม่ได้เล่นผมก็บอกเลยถ้ามันเลี้ยวแค่นี้สมมติติดแค่นี้แล้วไปนะแล้วถ้าเกิดคุณเล่น day เป็นหลักคุณก็จะไม่ได้เล่นเพราะมันไม่ถึง เพราะมันไม่ถึงแต่อย่าไปถึงขนาดแบบโอ้โหไม่เอาแล้วอยากได้ของรีบมาเข้าคุณจะมาเข้าของแพงเพราะจุดตัดขาดทุนของคุณมันจะไกลกว่ามันจะไม่คุ้มเอา นะครับแยกให้ดีนะเพราะนั้นถ้า4 ชั่วโมงหลุดได้ผมมองแถวนี้คือ รับ day เบรกตรงไหนจอดตรงไหนเดี๋ยวไปดูสัญญาณจาก4 ชั่วโมงประกอบ ครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า คนเล่น day มารอรับตรงนี้ นี่คือสำหรับ day รับอยู่ไหมไม่รู้โอกาสรับอยู่ 55% โอกาสที่จะหลุด 45% ประเมินเอาเองแล้วกันตอบให้แค่นี้แหละ ก็แนวรับตามแนวโน้มแค่นั้นเอง นะแต่มาหรือเปล่า ไม่รู้อาจจะติด4ชั่วโมงแล้วยกเลยก็ได้ นะเพราะนั้นไปดู4ชั่วโมง ประกอบอีกทีนึงนะครับเอาเป้าเอากรอบใหญ่ของเดย์กันก่อน เป้ากรอบของเดย์กันก่อนแหมไม่อยากจะมานั่งวางนี่ 3,200 เป็นเป้าวีคด้วยแหมจะเล่นกัน 423.6% เลยเหรอ เอาจริงเหรอ นี่จากฐานนี่ยังไม่จบรอบเลยนะเนี่ยรอบขึ้นมาเนี่ย นี่ยังไม่จบรอบเลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นจังหวะจบให้เลยเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าตรงเนี้ยจะพักก่อนตอนแรกผมก็คิดว่าพักก่อนผมก็อยากได้กลับมาได้ฐานสัก 2,000 2,100 ใช่ไหมจุดที่มันเบรกมาใช่ไหม ตั้งฐานแล้วก็กลับขึ้นไปก็ดีนะครับก็ไปเลยก็ไปเลยก็ไปเลยผมก็ขึ้นมาด้วยเลย นะเราก็เล่นกันมาเนี่ยมันก็เอาเป้ากันมาตามเป้านั่นแหละ นะเพราะนั้นตอนนี้ก็ยังขึ้นไม่พักนะครับเป้าตรงนี้มันก็ 3,200 แต่บอกว่าจะต้องมาไหม อย่างที่ผมบอกต่อให้มันจะไปผมก็ไม่เล่นผมยอมตกรถเอา ผมบอกเลยผมยอมตกรถไม้ยาวนะแต่ไม้เล็กเล่นนะครับคือมันจะมีไม้เล็กๆอ่ะที่ผมเล่นอยู่ในเนี้ยซื้อขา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 ยอยู่ในเนี้ยมันจะไปเท่าไหร่อันเนี้ยผมไม่สน ผมก็เล่นไปได้เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดจะให้ผมบอกว่าบายตรงนี้แล้วไปขายตรงนี้ผมคงไม่ทำแล้ว นะครับแต่จะเล่นเอาภาพเล็กไล่ไป นะนั่นคือเป้าใหญ่แต่ผมไม่ได้ บอกว่ามันจะต้องไปหรอกอันนี้ผมไม่ค่อยรักเลยผมไม่คาดหวังละตกรถก็ตกเลย นะเอาไม้1ชั่วโมงเคาะกันไป นะครับ